Is only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ พบกับรายการไคโตะคุงเกมเมอร์ครับ ก็จะถือว่าเป็นโอกาสชี้แจงเรื่อง ชื่อ channel นะครับ ก็ เรื่องชื่อ skizztv ครับแล้วก็จะมาไขกระจ่างให้รู้กันเลยว่า ทำไมผมยังใช้ชื่อนี้อยู่นะครับ ก็ จะให้ดูกันเลยนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ก็ จะมาดูกันว่า ทำไมผมถึงไม่ยอมเปลี่ยนชื่อเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อใหม่นะครับ เป็นไคโตะคุง เกมเมอร์นะครับ เป็นชื่อ channel ใหม่ที่ผมตั้งเอาใหม่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะได้ไม่ได้ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเปลี่ยนชื่อบ่อยเกินไปนะครับ ก็ เราก็คงต้องติดอยู่ในไอชื่อ skizztv นี่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ ใครก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าผมไปก๊อปชื่อพี่เขามานะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าผมไปอะไรนะ เข้าที่ Google บวกนะครับ แล้วก็กำลังจะไปเปลี่ยนชื่อเนาะ แล้วผมก็เล่นอะไรแพงๆเนาะ ก็ ลองเปลี่ยนชื่อเป็น skizztv ดูนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อว่า มันจะเป็นแบบเปลี่ยนชื่อบ่อยเกินไปตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไรขนาดนั้นครับ ก็ คงอย่าว่าผมเลยนะครับ ก็ผมไม่ได้เอาชื่อพี่เขามาทำ ผิดเสียหายอะไรนะครับ ก็แถลงการคงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Yeah.